ผมคิดว่า ไม่รู้ว่าเกมนี้ผมเล่นดีไม่ดี แต่ว่าผมเป็น support ให้เพื่อนๆ แล้วก็กำลังคิดว่า ควรจะเล่นยังไงนี่ ในเกมนี้ ผมเลือกเป็น support เพราะว่า เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจจะเล่นในวันนี้
ถึงตาคุณแบนแล้ว
อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนิดหนึ่งนะ เลือกตัวละคร เขาแบนแก๊กที่ผมจะเล่น ผมคิดว่าผมจะเล่นแก๊กแต่ว่าพอดีเขาแบน ทีนี้ผมได้แบนตัวผมเลือกตัวช้าไปหน่อย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มีคนกดให้แบน เพนผมก็แบนให้ ไม่คิดเลยว่า ต้อง เลือกซับผมไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหน ทีนี้ผมคิดได้ เรามีหน้าอยู่ ก็เลยกดมีหน้า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ฝั่งตรงข้าม เลือกเป็น ทาร่ากับอลิสมา เซตของที่ผมเลือกก็เลือกตาม ที่เขาจัดให้ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยเปลี่ยนของเท่าไหร่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ช่วงนี้ไม่รู้ว่าผม เล่นดีหรือไม่ แต่ว่า ก็พยายาม
เหลืออีก 10 วินาที
ที่จะแบกเพื่อนๆในเกมทุกคน เกมนี้ผม เจอลิงด้วย แต่ว่าฝั่งผมก็ ใช้ได้อยู่ครับ
ยินดีต้อนรับสู่
เกมเริ่มแล้ว
ROV
สิ่งแรกที่ผมจะไปคือ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมจะไปป่วนป่ามันก่อน ซึ่งป่ามันเป็นตัวอะไรที่สำคัญ
มีเพียงผู้ที่เคยสัมผัสความตายเท่านั้น ที่จะก้าวข้ามมันไปได้
ว่าจะไปขโมยบัฟฟ้าซะหน่อย ตอนนี้ลิงกำลังฟาร์มนะครับ เห็นว่าลิงฟาร์ม ใกล้จะบัฟฟ้าใกล้อีกตายแล้ว ผมก็เข้าไปตี แต่ว่าในทีนั้นมันก็กล้ามาช่วยเสริมอีก
buff ฟ้าศัตรูยังไม่เกิด
ให้ผม อยู่ป่าคนเดียวซึ่งเล่นยากมาก ในทีนี้ผมเลยต้องเสียแล้วก็ตาย
เคลียร์เลนก่อน
First blood.
แต่ว่าผม เกิดมาผมก็เดินไปเพื่อไปช่วยเอสุ
An ally has been defeated.
ถึงเวลา
กำลังไป
ช่วยเอสุฮะโดนอาริสตานเข้าให้อีก เล่นยากจริง
An enemy has been defeated.
เอาแล้วฝั่งเราคิวเลนคิวไปก่อนนะครับ อันนี้ผมผิดเองเข้าผิดจังหวะ ทำให้เพื่อนเสียงจังหวะอ้าว วีล่าของเราสตาร์ทไปครับ แต่ไม่ได้ครับมังกาก้าเขาก็มาช่วย เขาลงมา3หรือว่าผมอยู่คนเดียวด้วยลำบาก เล่นยากด้วย ทีนี้ก็
An enemy has been defeated.
ได้คิวครับ สุก็ได้คิวไป สุ คิว คิวได้ คิวเลนผมมาล้วงหลังครับล้วงอาริสได้
An enemy has been defeated.
มังกาก้า
ถอยก่อน
เกือบตายครับไม่ตายครับ ทีนี้มันปล่อยพิษใส่
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับ คิวเลนตายครับ
เลนกลางเคลียร์เลนก่อน
อันนี้ผมต้องยืนช่วยเอลสู หลังจากที่เอลสู ต้องตีป้อมเอลสูซึมยิงครับผมก็สู้คนเดียว เอาเอลสูโดนสตันจังหวะนี้ผมก็ดึงอาริสกับ เอลลี่เข้ามาครับ สูกลับบ้านของเขา ระหว่างนี้ก็ถอยกันครับ ความกดดันลงมาที่ผมแล้ว ผมต้องเล่นคนเดียว เอาวิล่าคิวได้ครับวิล่ามาช่วยวิล่าคิวครับ เหลือแต่อลิสตัวเดียวครับ เอลสูกำลังมาเสริมครับ ผมก็เดินสำรวจป่า แล้วก็รอจังหวะ ฝั่งบนเขาไฟกันนะครับ ไฟกัน เอาแล้วครับอาเลนฆ่า ได้เลยครับอาเลนฆ่าทาร่าเอาอาเลนโดน shutdown ครับโดนพิษของมังกาก้านะครับ จังหวะนี้ผมกับเอลสูก็ต้องลุยกันนะครับ แล้วครับรอจังหวะครับ อาลิสลงเข้ามาดึงเข้ามาเกี่ยวเข้ามาพัน เอาแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
ครับในคิวเลนมาล้วงหลังได้ครับ แถมป้อนแถมเพื่อนซะหน่อยครับ จังหวะนี้ว่ายังไงครับเอาแล้วครับบวกกันเข้าไปครับดึงเคลลี่มาครับฆ่าครับ เอามังกรกันต่อครับ ได้มังกรก็มาตีคลิปครับ จังหวะนี้ก็ตีป้อมต่อครับ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Double kill.
สวย
นะครับระหว่างนี้อลิสกับ เคลลี่เขาก็อยู่ด้วยกันสอง ผมอยู่คนเดียวนะครับ ไปดูฝั่งตรงกลางครับตรงกลางมีไฟครับ เอาแล้ววีล่า คิวเลนเอลสุ เอาแล้วครับวีล่าตายเพราะโดนพิษครับ จังหวะนี้ ต้องเข้าไปช่วย นะครับจังหวะไฟสำคัญกำลังจะมาถึงครับ ก็บอกเอลสุถอยก่อน งานนี้ลิงมันห้าว เอาละครับจังหวะนี้ผมจะ เข้าอ้อมแล้วผมก็ฟิกเกอร์ยก เข้าไป พัน ทำให้ทีมเราได้เปรียบ จังหวะนี้ทีมเราได้เปรียบแล้ว เอาละครับ ตี Dark Slayer ด้วย Dark Slayer แล้วมาดักกลางครับ เอาป้อมกลาง ป้อมกลางต่อ ระหว่างที่ผมกำลังตีป้อมอยู่ วีล่าก็เดินไปนู่น จังหวะไฟมาแล้วไม่โดนครับ ทีนี้ผมดูข้างล่างเห็นลิงเห็นลิง เห็นลิงนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแล้วครับ เปิดอันติ ผ่านเข้าไป ลิงไม่ตายครับ แต่มันกังก้าตายครับ ได้แล้วครับ จังหวะนี้ ทันป้อมกลางไปเลยครับ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed
ฮาริสเกือบไป อีกนิดเดียวครับ ลิงมาลิงเอาผมครับ แต่ว่าไม่ได้ครับ ทีมผมพยายามจะดันขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้ครับ ฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ยอม อาเลนขี่หัวผมครับ ผมก็ เต็มที่ครับ พยายามตีป้อมกลางครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ครับ
โจมตี Dark Slayer
ผมก็ไปช่วยเอลสุตีป้อมครับ ลิงจะเอาผมอีกครับ ลิงมาอีกแล้ว ลิงมาอีกแล้ว ลิงมาอีกแล้วครับ ลิงตายครับ โดนอิวสุยิงอันติใส่ครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
วินาทีนี้ ผมก็เดินเข้ามั่วเลยครับ เข้าไปเติมเลือด เติมเลือดเสร็จผมก็ รีบกลับไปช่วยเพื่อนเลย
Onslaught.
เอาแล้วครับ ตอนนี้ไฟกันตรงนี้ผม ดึงมาครับ จังหวะผมดึง พยายามจะยื้อไว้แต่ว่าเพื่อนก็ เอาตัวละครตัวอื่นไป เอามันกังก้าไปครับ ตอนนี้เหลือผมครับ เอาแล้วครับ จังหวะนี้ตีป้อมแตกไปแล้วครับ1ป้อม ผมพยายามให้เพื่อนๆเอา3ทางนะครับตอนนี้ ยื้อไว้เพื่อนๆเอา3ทางได้ครับ ลิงเขาด้อมๆมามองพยายามจะเอาผมนะครับ ผมกับเอลสู2คน คิวเลนไปล่อไปเอาข้างหลังนะครับ ทีนี้ทาร่าก็มาบวกครับ ตายไปครับทาร่า ครับผมก็มาช่วยคิวเลนเอาลิงครับ อ้อมหลังครับ วิ่งอ้อมหลังตาม ผมวิ่งตามอย่างเดียวครับ ตามอลิส ตอนนี้อลิสกำลังไปหาเอลสูครับ ใส่นัวกันเลยครับ ตอนนี้นัวกันยับผม flicker ยก เกอร์ใส่เลยครับ flicker แล้วดึงมาครับ ป้อมศัตรูแตกแล้วครับ ป้อมเขาแตกหมด3ทางแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาจบเกม จะได้จบเกมแบบฮีโร่
An enemy has been defeated. Victory!